เหยื่อมาพร้อมกันอีกแล้ว ทำวนเลย เออต้องอย่างนี้ก็ต้องตีเข้าไปเออนันนนตีงั้นนนตีเข้าไปเออ อย่าให้มันมาพร้อมกันเหยื่อ เออ กัดบ้างเนี้ยไม่ไม่เคยเห็นกัดสักทีเลยตรงเนี้ย
อืม ผิดหลุม
ข้าวผิดนะ น่าดกมาก
มันก็สวยเลย
โอ้ยแม่งจิบนู่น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 
ใช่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 
ตีหัวไป
ไม่ถึงนะ ไม่ถึง
แม่งจิบมาเบาเลยอ่ะ แม่งอยู่ข้างนอก ปลามันยังไม่เข้าอ่ะ โอ้ยไม่ถึง จิบแล้วหันหัวเข้า เย็ดแค่หมายแตก
โอ้ยติด
อยู่ข้างนอกอยู่ป่า
นอนชิลเลยนะ
อุ้ย
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ขยับใหญ่เลย
ขยับแต่แต่ไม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 ่ไล่ ปุ๊บเลยอ่ะ
ม้วนตัวเลยนะ
มันตื่นของมันเอง
ใช่ปลาใหญ่ปลาตัวเนี้ย ดันน้ำมาลูกเบิ่มเลยแหละดันน้ำไม่มาถึงเรือไม่เอาสักที
มันตื่นของมันเอง
กลับไปถึงบ้านเลย
ไกล
โหนอนอาบแดดเพลินเลยนะเนี่ย
เคาะหัวมัน
ฮะ
มันชอบมาอย่างนี้
อะไรวะ
นี่เกาะกลางนนนั้นนนยังทำติดอะครับ
ไม่ได้ตียัดซุปเลยใช่ไหมอะไรก็ไม่รู้นะ
นี่
เกาะกลางก็ต้องยกเออก็ต้องยกข้าง
ดึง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 หลุดแล้วนน
นะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้
เอา
กว่าจะลุก
เอา
ย้ำย้ำ ย้ำ
ย้ำ ย้ำอีกย้ำอีก เผลอลุกอ่ะ <laughs> ดี
โอ้โหช้ามากเลยต้องเรียกเอา
รอแล้วเว้ย อุ้ย อุ้ย
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
เพราะเพราะเพราะมันกัดใหญ่อะ
ระวังระวังค่ะระวังค่ะ ยูฮู ยูฮู
ไม่ได้เปิดกล้องด้วย
อืมไม่เป็นไร <laughs> รีบเปิด
แต่จริงๆอ่ะผมโคตรช้าเลยเลย เลยจะวัด
เร็วกว่านี้เกือบไม่ทันเรือไม่ตาย นึกว่าจะนั่งวัดเลย
บอกแล้วว่าวันนี้จะส่งให้เป็นปลาช่อนเลย ไม่ได้ใช่ไหมฮะ อุ้ยใหญ่ว่ะ
ใหญ่
สี่ห้าโลอ่ะ นันนนท์รอดแล้วครับ <laughs> โดครับ แต่ใหญ่อุ้ยใหญ่
อุ้ย
เฮ้ย มันหกเจ็ดโล
บอส บอส ยอมหน่อยสิ
ไปก่อนเก็บมาเล่นมันอ่อนๆไม่ได้เออนิ่มๆเล่นมันไปเรื่อยไม่ต้องไปฝืนมันมากเออ ปลาใหญ่มันขึ้นมันช้าอยู่แล้วครับ ให้มันกดหัวเรือต้องกลับเออนั่นแหละทำถูกแล้วเออ ปลาใหญ่มันเล่นธรรมดาก็ไม่ต้องไปฝืนมันมากเล่นกับมันอ่อนๆแกะหนึบๆไว้อะ อย่าอย่าตึงมากไม่พอ
อืม
ธรรมดาก็ปลาใหญ่อย่าหย่อนมากก็พอ ไม่ได้เข้ามันหรอก
เฮ้
บอสวา ตอนที่ฝั่งนี้ใหญ่ อย่างนี้ใหญ่ไป
เป็นไงใช่อุ้ย
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
โอ้โห
เอ้ยจับนี้จับนี้
เอ้ย
เออ
เป็ดที่มัน ที่มันเกือบเกือบสิบได้เลยเนี่ย
สุดยอด มันบอส วู้ฮู้ แท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กหน่อยครับน้าชัยแท็กชัยครับ เอ้ย
ได้คลิปกัดด้วย
เอาเอาเอาเดี๋ยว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 ไอ้ยก
เหรอ เออ
ยกยกปลาขึ้นก่อนแป๊บนึงเอาผ้าลงผ้าครับ
เออผ้าไม่ได้เอาผ้ารอง
โอ้โหที่เป็ดนี่แม่งมีแปด
ครับ
แปดแปดเก้าโลอ่ะเนี่ยมันบอสมันหว่า
เขาเรียกว่าบอส
โอ้โหนี่มันถ้าจริงๆแล้วแม่ง
เออวาง
ต้องมีเก้าโลได้
วางนี้เลยดีกว่า
เออเออได้ละวางนั่นแหละถูกต้องเออนั่นแหละเอออย่างนั้นนะเออยื่นมา
แปดเก้าโล
ผมถ่ายไม่ได้
ต้องต้องให้เห็น
นาริศเนี่ยถูกแล้วนาริศเออถูกแล้วเอออย่างนั้นนะยื่นมายื่นมาเออ
นี่ครับ
ขึ้นมา
ยื่นมา สามตัวครึ่งสี่ตัว
โอ้โห ตูม ไม่อยู่ได้ไง
อุ้ย
อย่าตกใจสิ
แม่งวิ่งออกมากัดเลยอ่ะ
แม่ง
เอออย่าตกใจเออเอาปัด
ไม่โดนเหยื่อ
เออ
ไม่โดน
เห็นตัวเลย
สะดุ้งเลย
ดีตัวไม่ใหญ่
ใช่ตัวเล็กตัวเล็ก วิ่งออกมากัดเลย วิ่งออกมาตรงนี้
ครับ ไม่น่าไปนี่มันเลยเนาะ ดูถูกมัน
ไม่น่าคือไปแบบว่าดูถูกมันนะ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะไม่อยู่
ไม่อยู่
มันอยู่ได้ไง โอ้โห
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ป่าวะ เหมือนตาม หึ หึ
อุ้ยตะลุ
เชี่ย
สายหย่อนนะนะนนท์บอกว่านั่งก็นั่งวัดเลยมันไม่ตีวัดอย่างเงี้ย
ตัดไม่อยู่ตัดตัดตัดไม่อยู่ไม่อยู่
เนี่ยคุยกันอยู่เสียโอกาสเลย คือ นั่งก็นั่งเลยมันไม่มันไม่ทันอยู่แล้วนะนนท์ทำอย่างเงี้ยคือ
ไม่ได้ไม่ได้
คือนั่งก็นั่งวัดเลยมันไม่ทันหรอกว่าสายหย่อนไม่ได้เก็บสายอ่ะ แค่ยังว่ามัน มันมีดวงที่ได้อ่ะแต่จริงอ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้ นั่งก็นั่งเลยนั่งเก็บสายแล้ววัดไอ้วัดสายหย่อนๆเนี่ยตวัดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เสียโอกาสได้นะ
โอ้ย
คือนั่งอ่ะนั่นนต้องนั่งวัดอย่างที่นายชัยบอกอ่ะนั่งแล้วเก็บสายแล้วก็วัดเลยไม่ต้องไปลุกอย่างเงี้ยมันไม่ทันหรอกแค่นายชัยแล้วไม่ได้เก็บสาย
อะไรกัน ครับ
เออ นั่นแหละนั่นนนถูกต้อง
อุ้ยเฮ้ย
ตีลงไปลงไป
อืม
จับให้โดนโอ้ โห ตัวก็ไม่บานเลย ใจอยากจะปล่อยเลยก็ ปล่อยเลยก็
อืม
เป็นยังไง
มันมันดึงลงไปแล้วอ่ะ อืม เฮ้ย
ให้สายผมจะดึงอย่างเดียวเลย ให้สายหน่อยสิผมนิดนึงที่ โอ้ปลาดึงแน่นจะตายไป มองไปนิดนึงมันก็สวน
อยู่ตรงนี้ ต้ม อืม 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 บอกอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โดครับ สายสาม ไปสอง
ไอโลมั้งเหรอเนี่ย
บอกแล้วมันอยู่ตรงนี้
นั่งเล่นอย่างนั้นแหละเออ เล่นเลยเล่นไปเลย
อืมไซส์สอง
สายสอง จะหลุดแล้วนะชัย
หมดแล้วปลามันหมดแล้ว ปลาไซนี้มัน เต็มเต็ม
เต็มคำ
ไงคิดไปอยู่
ครับ
เกี่ยวกับสวิง
เฮือ
เย้ ฮิว โอ้ยสวยสวยว่ะตัวนี้
อย่าเพิ่งวางนะ อย่าเพิ่งวาง
ฮะ
เอาลองก่อน
ครับ
เฮ้ย
โดนตัว
ชึบ
เออซ่อนนิ้วดีๆเออนั่นแหละ
โอ้
นั่นแหละ เวลาถ่ายช้อนใต้ท้องหน่อยหนึ่ง ถ่ายจากล่างขึ้นบน
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งดิ้นนะ
เราต้องเอาหัวมาทางนี้เวลาปล่อยเก่งๆอ่ะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาปล่อยมาเอาจุบลงไปอีกครับเออจุบลงไปนอนๆไว้เออนั่นแหละเดี๋ยว
เอาละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันงับไง
เออเดี๋ยวมันไปของมันเองครับ
มันงับเองมันงับเอง
เอามันจุบๆลงน้ำหน่อยหนึ่งเออ
เห็นนะเออมันงับงับเงี้ย
ไปแล้วอุ้ยแข็งแรง
เฮ้ยอุ้ย แข็งแรงแข็งแรง